สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้กลับมาพบกับแบบอีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่กันข้างนอกนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านมูนกาชากับงานเปิดตัวของ i-mobile IQ II นะคะ เปิดตัวมาด้วยคอนเซปต์ของชีวิต smart เป็น สอง เท่า สอง เท่าที่พูดถึงนะคะ ก็จะมีอะไรกันบ้าง อันแรกเลยนะคะ สอง เท่าแรกก็คือการได้รับการประกันระบบถึง สอง ปีเต็ม ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้เครื่องนี้แล้วก็มีการอัปเดต Android ตัวใหม่จากทาง Google ก็จะได้รับการอัปเดตไปเลยอัตโนมัติทันทีนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวเครื่องเนี่ยได้รับการประกันถึง สอง ปีเต็มเลย แล้วก็ยังมีที่พิเศษที่สุดนะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ได้รับโบนัส สอง เท่านะคะ จากแอปพลิเคชัน ไอ คิว Bonus นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของตัวเครื่องดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะคะ จะมี สอง สีด้วยกัน อันนี้จะออกเป็นสีน้ำตาล ส่วนอีกสีหนึงนะคะ ก็จะมีเป็นสีขาว แล้วก็อย่างหน้าจอก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เพราะว่าให้หน้าจอมาถึง ห้า นิ้วด้วยตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นั่นเอง ราคาที่เปิดตัวในงานนี้นะคะ ก็เรียกว่าไม่ได้แพงเลยเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยแค่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่านะคะสำหรับสเปคคร่าวๆข้างในของตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แรม หนึ่ง กิกะไบต์ค่ะ ส่วน ROM เนี่ยให้มาถึง สิบหก กิกะไบต์ใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังรองรับทั้ง สามจี แล้วก็ สี่จี ด้วย เรียกว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลย เพราะว่าราคาไม่ได้แพง เหมาะสำหรับเพื่อน ๆ ที่กำลังมองหามือถือสมาร์ทโฟนเครื่องแรก แล้วก็เน้นใช้งานนาน ๆ คุ้ม ๆ นะคะ เหมาะกับนักศึกษาหรือว่าน้อง ๆ ที่อยากได้มือถือที่ราคาไม่แพงมากนะคะ แน่นอนว่านี่ก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศภายในงานในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากดูพรีวิวฉบับเต็มนะคะ รับรองว่าอดใจรออีกนิดนึงมีให้ได้ชมกันอย่างแน่นอน ส่วนรีวิวก็ได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ ติดตามชมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สเปคโฟน ดอท คอม นะคะสำหรับวันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ